สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ดัมมี่แลนด์ กันนะคะ ทุกคนนี้มีทุน ยี่สิบ เอ็ม นะคะทุกคน นี่จะมาเล่นเกมนี้ โอ้ทำไมไม่มีเสียงอ่ะ ก็เปิดเสียง โอเคทุกคนก่อนที่จะไปเริ่มนะคะ ก็บอกก่อนว่าเกม ดัมมี่แลนด์ เป็นเกมเล่นฟรีไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะคะทุกคน โอเคไปเลยไปแสน ห้าเลยร้อยหมุนเลย คือ จริงๆแอบเล่นมาแล้วก่อนหน้านี้ แต่ว่าฟรีไม่เข้าสักที มาดูว่าฟรีมันจะเข้าไหมทุกคนไม่ฟรีเกมมันเข้ายากเย็นมากเลยอ่ะ ก็ไม่ได้จ่ายนะ แต่ว่าเข้ายากมาก ดูได้สิบ ดูกันว่า ต้องหมุนกี่ร้อยหมุนฟรีจะเข้า โอ้ ล้านสาม อุ้ย เอ้า เข้าแล้วทุกคน โอ้ตอนยังไม่อัดคลิปนะ หมุนไปประมาณห้าร้อยรอบอะยังไม่เข้าอะ โอ้โห ยังไม่ถึงร้อยหมุนเลยเข้าเฉย แต่ไม่จ่ายนะดู แต่ไม่จ่ายนะ คืออะไร ล้านสองก็ไม่ได้เยอะนะ จ่ายก็ไม่ โอ้ ได้อีกสิบสองหมุนทุกคน รดรด แต่จ่ายไหม มาดู โอ้ขอสิบได้ไหมอ่ะ โอ้ สิบ เอา คิวลงช่องแรกอีกเลย โอ้ สามล้าน ไม่เยอะนะ โอ้ได้เคได้สิบทุกคนเลิศเลยล่ะ โอ้ สิบสอง เอ็ม แล้วทุกคน เหลือหกหมุน อุ้ย สิบสี่ เอ็ม ทุกคน ปิดคลิปแล้วได้เลย <laughs> ปิดคลิปเลย โอ้ จ่ายอีกได้ไหม จ่ายอีกได้ไหม โอ้ทุกคนไม่น่าจ่ายแล้วแหละ ได้ยี่สิบเจ็ด เอ็ม นะทุกคนเป็นแสน แต่ว่า จริงๆหมุนนานกว่านี้นะ จริงๆแบบ โอ้ my god ก็ยังขาดทุนอยู่ตอนแรกมี ห้าสิบ เอ็ม หมุนไป โอ้โห หมุนไปจนเหลือ ยี่สิบ เอ็ม อะทุกคน โอเคทุกคนคลิปนี้จบเร็วเนาะ เราจะไม่เล่นต่อเด็ดขาดนะคะทุกคน เพราะว่า มันเอาคืนแน่นะทุกคน เราไปดูโค้ดกันดีกว่านะคะทุกคน ทุกคนแล้วก็ อันนี้วันที่อะไรยี่สิบเก้าอ๋อยังไม่ปีใหม่ทุกคน กำลังจะ Happy New Year แต่ว่า เอายังไม่ถึงวันนะทุกคน โอเคนี่นะคะ โค้ดของเราวันนี้คือ I Y O หรอ ใช่ O I Y O สี่ H สี่ หก เจ็ด นะคะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวดูกิจกรรมมีอะไรบ้างอ๋อมีอันนี้นะทุกคนอย่าลืม ไปเล่นอันนี้ด้วยนะอุ้ยเดี๋ยวเราหมุนเลย สิบ ทูมันนี่ทูมันโอ้ ได้สามหมื่นป้า นี่ทุกคนอย่าลืมไปเอาไปเล่นอันนี้นะทุกคนก็จะได้กรอบน่ารักน่ารัก ไหนดูดิเราอยู่อันดับอะไรโอ้โหเราไม่ติดเลย อยากได้เนี่ยทูมันนี่ห้าพันห้าทุกคนโคตรจะเลิศอะ แต่เขาต้องเติมเท่าไหร่เนี่ย แล้วก็มีชิงชัยสล็อตด้วยนะที่เล่นไม่เป็นนะทุกคน อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นยังไงกันนะโอ้ได้อันนี้อ๋อเขาน่าจะเล่นอันนี้ป่ะเราก็ได้เหรียญเงินมาหมุนอะน่าจะใช่ โอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย